โอเค แล้วเราก็มาถึง เรือแล้วนะคะ
คือจากเรือ catamaran ของเรานะครับ ก็ส่งสมาชิก ทีมที่ ไม่ประสงค์จะไปดำน้ำดูปะการังก็ขึ้นเกาะนะครับ ส่งมาก่อน แล้วส่วนชุดที่เหลือก็จะไปดำน้ำดูปะการัง นี่คือเกาะไข่ ในนะฮะหรือเกาะแมว เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมแมวกันครับ เกาะก็ไม่ใหญ่นะฮะเล็กๆแค่นี้เอง นี่คือ บรรยากาศรอบๆ360 องศา
อยู่หน้าหาดนะคะคุณผู้ชม อยู่ที่หน้าหาดแล้วก็ พาป้าพรลงมาจากเรือ ลำนู้น ข้างหน้านู้นนะคะ ก็มีคนเล่นน้ำ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 16:30 น.นะคะคุณผู้ชม ผู้ชมคะ นี่พามา ด้านล่างนะคะ มาชมว่าเขาบอกว่าต้องมา ถ้ามาแล้วต้องมาถ่ายรูปนะคะ เพราะว่ามันจะสวยมากนะคะ คุณผู้ชมก็ เลยลงมาและลงมาถ่ายรูปจับภาพสวยๆให้คุณผู้ชมได้รับชมนะคะ สวยอยู่นะคะคุณผู้ชม นี่ เสียงคลื่น อันนี้คือ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนู้นนะคะ น่าจะ นี่ก็ด้านหลังเป็นแบบนี้
โอ้โห ก้อนหินเล็กไปเลย ห้ามกอดห้ามกอดแบบทีครับผม
คุณผู้ชมคะ ถ้ามาคุณผู้ชมก็ เข้ามานะคะ เข้ามาเที่ยวที่เกาะ ไข่ เอ้ย เกาะอะไรนะพี่แดง มันชื่อเกาะอะไรนะ
เกาะแมว
หรือ
เกาะไข่ใน
อ๋อ เกาะไข่ในคุณผู้ชมขอโทษทีลืมนะคะ หรือเชิญที่รู้จักกันว่าเกาะแมว เกาะแมวก็คือมันจะมีแมวเยอะนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม แมวก็น่ารักทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมเชื่อง เพราะว่าเขาชินนะ เขาอยู่กับคนเจอคนบ่อยๆเขาก็จะชินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ สวยดีสวยดีค่ะคุณผู้ชมคะ กว้างสุดลูกหูลูกตาไปนู่นนั่น เรือ catamaran ใช่ไหม
คาตามารัน
ไปแล้ว เดี๋ยวเราเย็นนี้เราก็จะ ดินเนอร์มื้อเย็นที่นี่แล้วก็ชม sunset นะคะพระอาทิตย์ตกดินณที่ เกาะไข่ในนี่เลยนะคะ สวยมากสวยมาก ปะการัง ปะการังที่ตายแล้ว นี่มันขึ้นมาอยู่ บนตรงนี้นะผู้ชมป้าพรไม่ได้ไปหยิบนะสวยดีนะคะคุณลูก
อ่ะไปจูบแมง นี่ก็จูบแมง
<laughs>
โต๊ะนี้ต้องเมาอะไรสักอย่าง
เมาอะไรเมื่อกี้ที่เรากินหรือเปล่าเนี่ย
ช้ามั้ง เจอช้าเข้าไป มาเมื่อกี้จะใส่อะไรมาให้เรากิน
เออ
เนี่ยแหวกแหวกหน่อยนึง
นี่เราจะทานอะไรได้เนี่ย
เจอแมวอีกแล้วค่ะ แมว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 หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อยแล้วนี่ แมว อ้วนๆทั้งนั้นนะคุณผู้ชม
ต้องโดดเลยเนี่ย นี่มันต้องโดดเลยเนี่ยวิ่งตู้ม ถ่ายรูปกัน ใช่เกาะนี้ก็สวยนะ นี่ฮะเกาะนี้
ตอนนี้ป้าพรมาดินเนอร์ที่เกาะไข่นะคะ เกาะไข่ในหรือเกาะแม วนะคะ นี่ ปู
เราจองน้ำเยอะแยะเดี๋ยวไม่มีใครมานั่งกับเรา นี่
แล้วปูมาเนี่ยแกะกินกันได้ป่ะ
นั่งมอง
นั่งมอง
แน่ใจนะ
แน่ใจ
ใส่ถุงกลับโรงแรม อันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ย ต้องกินปูก่อนนะ ต้องกินทีหลังนะ
ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบกุ้งหรือข้าวเกรียบปู เขียนหมึก ปู
มะนาว
หมึกมะนาว
หมดแรงแล้ว ไม่ใช่ขี้เกียจเดินหมดแรง
วนนะ
คุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะ ป้าพรพาทัวร์นะคะ พาเที่ยวชมเกาะไข่ในหรือเกาะแมวนะคะ ก็สภาพ บรรยากาศก็จะเป็นอย่าง ที่ป้าพรได้จับภาพไปให้ดูนะคะคุณผู้ชมคะดินเนอร์มื้อเย็น นะคะ ก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วละค่ะคุณผู้ชม เจอน้องเหมียว เหมียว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  นี่เกาะแมว เดินไปตรงไหนก็มีแต่แมว แต่แมวดูมีความสุขนะคะคุณผู้ชม โอเคค่ะคุณผู้ชมคะ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชมและติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่เข้ามาอย่าลืมกดติดตามให้ป้าพรด้วยนะคะ โอเคนี่แมวนอนนี่
ดีๆนะเหมียวนะ
นี่ขนาดเรา
กลับกันแล้วนะ
โดนแดดแค่ช่วงเดียวนะพี่ แต่โดนไอร้อน
อย่ามากวนใจฉัน โอ้ย
อยู่ไหนอะเนี่ย
อย่ามากวนใจฉันนะฉันจะนอนชิวนะ เหมียว